ก็ยังว่าแหละนะคนที่ ไม่กล้ายอมรับความจริงเขาก็จะบอกว่าเราโกหกตลอดเวลานะ จริงๆต้องลำบากที่โกเพราะว่าที่โกก็ไลน์มาบอกป้าตอนวันนั้นที่ป้าขึ้นไลน์กกอกแต่ป้าไม่ได้อ่านไลน์ตอนเช้ามาอ่านตอนเย็นๆแต่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังอะไรถลายไปเรื่อยว่า ไม่ได้หนีออกจากบ้านไม่ได้อะไรนะคะ จริงๆก็ติดต่อไม่ได้อะไรนะโทรไปก็ติดต่อไม่ได้ ในไลน์ในแชทนะที่โกส่งมาให้นะก็คือมันชัดเจนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันด้วยความที่ เป็นคนที่ไม่ชอบยอมรับความจริง คนเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบยอมรับความจริง ไม่กล้ายอมรับความจริง นะแล้วก็มาสร้างภาพทำเป็นโอ้อย่างนั้นอย่างนี้ กินข้าวบันแหววใช่ไหม จริงไม่ได้เข้าข้างใครแต่ว่าก็ต้องขอโทษจิโกด้วยเพราะว่าป้าบอกว่า ตาแกคุยกับจิโกประมาณคนเดียวก็เลยให้จิโกดูแลให้หน่อยเพราะป้าต้องขึ้นศาล แต่ก็ยังว่าแหละนะคะผลมันไม่ใช่ว่าอะไรหรอก มันอยู่ที่ว่าไอ้คนที่ โทรไปถามก็โทรไปก็โทรไปเฉยๆจริงๆน่าจะรู้แล้วแต่มีการไปอัดเสียงเขาแล้วก็เอามาเป็นทำเป็นคลิปเป็นไลฟ์นี่คือนิสัยแย่ๆของ ใครบางคนซึ่งมันแก้ไม่หายและแก้ไม่ได้ คนที่ทำลายครอบครัวจริงๆเนี่ยนะ ทำลายทำอะไรอ่ะ แบบให้ครอบครัวเสียเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่คน ไม่รู้จักคิด จริงๆเนี่ยต้องขอบคุณจิโกด้วยซ้ำไปนะ ตาออกจากบ้านไปจริงๆก็บอกแค่ว่าบอกยายใช่ไหมบอกยายแค่ว่า ไปก่อนนะไปกันนะอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าจะไปไหนมาไหนอะไร แล้วก็หายไปไปไงวันหนึ่ง2 วัน พอป้าขึ้นไลฟ์ ที่กกอกพอป้าขึ้นไลฟ์ก็กลัวอย่างนั้นก็กลัวคิดไปทางโน้นทางนี้ ก็เลย ให้ยายหาวิธีโทรแล้วก็เพื่ออะไรที่อัดเสียงก็เพื่ออะไรเพื่อมาพิสูจน์ว่าเฮ้ย เขาไม่ได้หนีไปนะฉันพูดถูกฉันอะไรถูกอย่างเงี้ย ทำเป็นเด็กๆทำเป็น วุ่นวายทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย คือ เขาหนีออกจากบ้านเขาเบื่อเขาหน่าย เขาอยากพักก็ได้อะไรก็ได้จริงๆไม่ต้องทำมาเป็นคลิปก็ได้ แค่โทรถามมาอยู่ไหนนะอยู่กับจิโก้เหรออ๋ออยู่กับจิโก้โอเคโอเครู้ว่าปลอดภัยรู้ว่าดีแล้วจริงๆก็น่าจะเงียบไป แต่ด้วยสันดานไม่ดี ด้วยสันดานจะไม่ดีกลัวเขามองอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดีเพราะว่าใจมันไม่บริสุทธิ์ไง ในใจมันรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กลัวเขาว่าไม่ดีอย่างนี้ อัดเสียงมาแล้วก็บอกอุ้ยนี่ไง เขาไม่หนีออกจากบ้านนะยายโทรไปอย่างนี้นะแล้วก็ไม่หนีออกจากบ้านนะ เนี่ย มันทำแบบเดิมๆ ไม่มีการปรับปรุงไม่มีการแก้ไขอะไรให้มันดีๆ จนคนอื่นต้องเดือดร้อน คนเราถ้ามันคิดได้อะมันไม่ไปอัดเสียงแล้วก็เอามา ออกไลฟ์สดออกอะไรให้คนอื่นเขาดูหรอก แต่ว่ามันกลัวไง ในใจกลัว ว่าตัวเองจะ คนอื่นจะมองตัวเองไม่ดี อยากจะพิสูจน์ว่าเฮ้ย เขาไม่ไปไหนไม่ไปไหนนะฉันจะทำอย่างเงี้ย แต่พ่อแม่ก็สอนไม่ได้อยู่ดี จริงๆก็เลยรู้สึกว่าก็เลยบอกพี่โกว่าวันเนี้ย พี่โกไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพราะว่า มันไม่ใช่ไม่ดีที่จิโกนะจิโกเขานิสัยดีแล้วเขาเห็น ตาลายไปอย่างนั้น จริงๆไลน์ไปหาพี่เด่นก่อนแล้วมั้งแล้วก็มาไลน์ไปหาจิโก นะเขารู้กันหมดนั่นแหละ ป้านี่ยังมีคลิปเสียงเลยนะแต่ป้าไม่ได้ออกมาเปิด ตาร้องไห้ซิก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 อยู่อย่าออกจากบ้าน นะถ้าป้าเอามาเปิดเนี่ย มันหนักกว่าไอ้นั่น ให้ยายโทรไปเอาเสียงตาออกมาแล้วอยู่บ้านนู้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้หนีออกไป แต่ป้าไม่เปิด เพราะว่าอะไรป้าไม่อยากจะให้มันวุ่นวายแค่รู้ว่าอ๋ออยู่นี่นะ อยู่วัดนี้อยู่ตรงนี้ปลอดภัยดีก็แค่นั้น นั่นคือความคิดที่เป็นลูกที่ ไม่ต้องไปโฆษณา แต่ไอ้ตัวที่มันเอาไปโฆษณาเนี่ยในใจมันไม่บริสุทธิ์ใจแล้ว กลัวเขามองว่าพ่อหนีออกจากบ้านจริงๆฉันต้องหาให้ยายโทรไปถามอย่างงี้นะไม่หนีนะอะไรเงี้ยแล้วก็มาออกไลฟ์ เรียกวัวสันหลังหวะ อันนี้ใช้กับกรณีนี้ได้นะ ทั้งที่จริงๆแล้วก่อนไปวันนั้นเนี่ย โทรหาที่โกทั้งร้องไห้ทั้งอะไร ต่อไปก็ ให้อยู่กับเขาหน่อย อย่ามาวุ่นวายกับเราเลย มันเหมาะกันแล้วล่ะครอบครัวแล้วมันเหมาะกันแล้ว ให้อยู่กันแต่ตรงนั้นแหละ เขาอุตส่าห์ดูแลพ่อให้ หนีออกจากบ้าน ไม่สบายใจ เขาอุตส่าห์วิ่งมาจากไหนเพื่อมา ดูแลพ่อตัวเอง แต่สันดานตัวเองไม่ดีดันอัดคลิปกลัวตัวเองกลัวสังคมมองตัวเองไม่ดีว่าเขาหนีไปจริงๆอัดคลิปออกมาทำให้เขาเดือดร้อน เนี่ยพวกนี้มันพวกใจหมา ใจสกปรก คิดอะไรไม่ถี่ถ้วน ก็เลยบอกจิโก้จิโก้ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรจิโก้บอกว่าก็พ่อลุงพ่อป้าไม่เป็นไรเพราะห่วงแกและจริงๆจิโก้กับ มิยุกิ เขาดูแลตามาตลอดถ้าเข้ามา มีอะไรก็จะให้ตาตลอด ให้มากบางทีมากยิ่งกว่าลูกอีก แต่ลูกอ่ะมันไม่มีจิตสำนึก แล้วก็ มีอะไรอีก ลงมา จากศาลยังไม่ทันไรใช่ไหม ยังไม่ทันไรโพสและ โพสอะไร แหกโค้งหรืออะไร รถใครแหกโค้ง อันนี้ก็ อีกอันนึงนะ อันนี้ก็อีกอันนึง จนจะถึงวันสุดท้ายอยู่แล้ว จิตใจมันยังไม่ได้ <laughs> ยังคิดว่า รถได้คิดว่ารถคนอื่นเขาแหกโค้งอยู่ ไม่ได้รู้สึกตัวเลยว่าตัวเองเนี่ย แหกโค้งซะเองอ่ะ เคยคิดไหมว่าตัวเองแหกโค้งเองอ่ะ ไอ้พวกนี้มันอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับความจริงกัน มันไม่กล้ายอมรับความจริง ฟังก็ฟังแล้วอะไรก็อะไรแล้วทำไมไม่เปิด <laughs> พี่การมาโพสต์อีกว่า เราแหกโค้งอย่างงู้นอย่างนี้ ความจริงมันต้องดูสิว่า สิ่งที่ตัวเองนั่งฟังทุกวันเนี่ยแล้วล่าสุดเนี่ย ใครกันแน่ที่มันจะหลุดโค้งอ่ะ โพสอะไรกันไม่รู้โอ้ยกันเลยว่า เป็นครอบครัวที่ ไม่กล้าที่จะออกมายอมรับ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น มันถึงได้เป็นอย่างนี้ไง